มาอีกรอบหนึ่งสำหรับการเก็บรายละเอียด Believer MV ตัวเต็ม ช้าๆ ดูซิว่ามีอะไรใน MV บ้าง ขออนุญาตปิดเสียงพร้อมแล้วเชิญครับผม จาก General Election ซิงเกิลที่ สิบสอง น้องโมนำทีม center ไปครับ เปิดมาที่ช็อตแรกนะผม น้องโมเดินอยู่บนดาดฟ้าตึกไหนไม่รู้ มองไปที่เมืองนะครับ และท้องฟ้าที่สดใส แจ่มใส ชุดเซมบัสึสีม่วงอ่อนๆ ชุดสไตล์คิมิวะเมโลดี้ครับผม ผมบอกเลยผมฟังเพลงนี้ครั้งแรกเนี่ยแบบ เฮ้ย ใช่ได้ว่ะ มีความเป็นน้องโมสูงมาก โบใหญ่นะครับ โบใหญ่มีเพชร มีพลอย เป็นสะเก็ดสะเก็ดติดตรงโบด้วย มีกิมมิกนะเพื่อนๆ สีม่วงตรงโบชัดเจน แล้วก็ตามชุดเนี่ยเป็นสีม่วงแบบอ่อนๆ ออกชมพูชมพู แล้วก็ตามตะเข็บเป็นสีม่วง น้องโมหันมามองกล้อง แล้วก็ยิ้มอ่อนน่ารัก เจ้าหญิงดิสนีย์ของผมคือน้องโม เสมอไม่มีเปลี่ยนแปลง สุดยอด มาครับ ถ่ายที่กลางเมืองหลวง Believer ด้วยการทำงานรวมกับทางฝ้าของญี่ปุ่นและประเทศไทย สี่สิบแปด นะผม รวมกันออกมาเป็นเพลงนี้ ตึกรางบ้านช่องของญี่ปุ่นตรงนี้ สุดยอดจริงๆ ตัดมาที่ตรงนี้ สวนน้ำพุอะไรไม่รู้นะผม ที่ไหนไม่รู้ มาแล้ว เปิดมาแล้ว ขออนุญาตเปิดซับด้วยดีกว่า ผมจะได้ดูเนื้อเพลงด้วย ไม่มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป ผมคิดว่าคลิปนี้ไม่ใช่ สี่ เค แท้นะผม น่าจะเป็นประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี และ upscale เป็น สี่ เค น้อยขึ้นเยอะจริงๆ อย่างที่ผม react ไว้คลิปที่แล้ว เพราะว่ามันมีน้อยวิ่งเยอะมากนะผม น้องเนยกับมิวสิกเดินขึ้นมา สวยมาก ถ่ายกันแบบแดดจ้าๆเลยนะเนี่ยดูแล้ว ข้างหลังมีรถวิ่งอยู่ น้องๆก็เต้นกันตามลายเต้น blocking ต่างๆปึ๊บตัดมาหาน้องโม ยิ้มน่ารักสดใสมากครับผมปึ๊บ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 อือหือน้องพิมพ์นี่สว่างมาก ตัดมาที่ไม่รู้ว่าคฤหาสน์หรือว่าตำหนักอะไรนะผม ถ่ายที่ใบไม้ต้นไม้สีเขียว ที่น้องโมเดินมา ไม่รู้เดินมาจากตรงไหน อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ ตำหนักอะไรไม่รู้นะผม เดินมากับชุดแบบเขาเรียกว่าคนธรรมดานะผม เหมือนแบบนักท่องเที่ยวธรรมดาเลยเดินมาเมื่อกี้ นี่น้องโมก็เดินมาปุ๊บกับชุดสีชมพู เสื้อยีนของเขากับโบที่เป็นลายแบบ บี เอ็น เค มองมาที่กล้องใสๆน่ารัก ดีจริงๆ พลิ้มจริงๆอ่าผมเห็นแมงวันบินเมื่อกี้ไม่ใช่แมงวันแมงอะไรไม่รู้บินผ่านน้อง รู้ดีว่ายังเอ้ยรู้ดีว่าฉันยังไม่พร้อมไม่เลยสักอย่าง ผมกำลังแบบวิเคราะห์เกี่ยวกับเนื้อเพลงไปพร้อมกับดูภาพนะเพื่อนๆนะ เป็นเพลงที่ น้องๆสื่อความหมายให้กับแฟนคลับนะเพลงนี้ น้องโมยิ้มแล้วก็มองไปรอบๆแต่ฉันมีไฟจะพยายามเปลี่ยนแปลง เป็นสารอะไรสักอย่างที่มาขอพรกันยอดฮิตสำหรับประเทศญี่ปุ่นนะผม เดินมากันปึ๊บปั๊บ น้ำหนึ่งมิวสิกโมบายแล้วก็ พี่เนยเขานะครับเซตนี้ก็น้องพิมพ์ ซี จี เอ็ม คณิง ซี จี เอ็ม แล้วก็ตาหวาน บี เอ็น เค รุ่นหนึ่ง คนมองว่าฉันคงทำไม่ได้ฝันสูงเกินไป เนื้อเพลง ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ โหมิวสิกทรงนี้ดีมาก มิวสิกเดินมากับพี่เนยมองต้นไม้ใบหญ้า เอาพัดลมมาอันหนึ่งพัดลมน้อยสักวันต้องมีน้ำตาผิดหวังอยู่ในใจ อ่ากราบไหว้นะผม อ่ามีแบบใส่เหรียญ จริงๆน้องโมเดินตำหนักอะไรสักอย่างชื่อผมจำไม่ได้ มีพัดอันหนึ่งพัดพัดพัดเลย มีแค่เธออยู่กับฉันทุกช่วงเวลา เนื้อเพลงสื่อแบบฉันจะพยายามเพราะว่าพวกเธอคือแรงบันดาลใจของฉันอะไรประมาณนี้ นี่ครับนั่งรถไฟ ขึ้นที่สูงไปไหนกันไม่รู้แต่รู้แน่ๆว่าสูงจริงๆนั่งรถไฟนะครับผมขึ้นไปข้างบน จีจี้กับน้องวีตรงนี้ที่ยังเชื่อใจคนเดียวที่อยู่ไม่ไกล โหสูงมากนะดูจากข้างหลังดิโอ้โหสูงจริงๆ เพื่อนๆดูจากวิวข้างหลังซะก่อนสูงมากครับผม บ๊ายบายให้กับ รถไฟที่ขากลับทางด้านนู้น ไม่มีฝันใดๆที่จะ ที่ไม่พร้อมจะไปอ่า ประมาณว่าพยายามฉันจะพยายามเพื่อคุณคุณโอตาทั้งหลายเพราะว่ามีคุณอยู่ใกล้ๆฉันก็เลยมีพลังในการ จะเป็นไอดอลต่อไปอะไรประมาณนี้เนื้อเพลงเนี้ย ไม่มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป ถือว่าติดหูนะครับผมฟังสองรอบ ในรอบที่ Official Live กับรอบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง นะครับ ติดหูแล้ว คือถ้อยคำที่ใจยังจำทุกคำที่เธอเคยบอกไว้ ประมาณแบบโอตะมาบอกเมมนะบอกว่าสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ แล้วก็เก็บพลังคำพูดตรงนี้ไว้เป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันให้ตัวเอง สู้ต่อไปความเป็นไอดอลตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนื้อเพลง อาจล้มทั้งยืนอาจจะเสียน้ำตานะครับ เต้นกันตรงสะพาน ผมก็ไม่รู้ว่าชื่อสะพานอะไรเหมือนกัน โอ้โห music damage ทรงนี้ดีมากๆ ดีจริงๆ น้ำหนึ่งกับน้องเนยยิ้มอะไรกันเนี่ยสองคนนี้ <laughs> โอ้เจจี้สุดยอดเจ็บเป็นครูให้เราเรียนรู้ว่าไม่เป็นไรไม่ท้อ มินมินสดชื่นสดใส มีโอริชิไปที่ไหนไม่รู้นะครับผม สาวๆมองกันหมด ปูเป้กุมหมวกกันเมื่อกี้หมวกฉันจะปิว โอ้โหแพ้ music ลุคนี้จริงๆผมว่าดีมาก music ลุคนี้ damage แรงโอ้น้องโมนั่นละ มีความหมายยิ่งเจ็บแค่ไหนยิ่งเชื่อมั่นในตัวเองนะครับผม กลายเป็นสาวที่แข็งแกร่ง เพราะว่าเธอให้กำลังใจฉันเสมอไม่ไปไหนนั่นเองสำหรับเพลงนี้ที่สาวๆสื่อให้กับเราชาวโอตะที่ให้กำลังใจน้องกัน นะครับ สุดยอดนะ ร้านอะไรเนี่ยอร่อย <laughs> มีกันเป่าให้ด้วย ไม่มีชนกันด้วยไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน อร่อยนะครับผม ดูจากรอยยิ้มตาหวานก็รู้ว่าอร่อยแน่นะครับผม สิ่งนี้ อืม เอาครับน้องพิมพ์กำลังเขียนนะครับผม สาวสาว ซี จี เอ็ม กำลังเขียนนะครับผม น้องพิมพ์เป็นตัวแทนการเขียนครั้งนี้ ขอพรนะผมเอามาแขวนละ มาแล้ว เอามาแขวน ขอให้ ซี จี เอ็ม และ บี เอ็น เค มีความสุข ไม่คิดจะยอมแพ้ไม่เคยท้อใจเพราะฉันมีเธอนะครับผม สะพานสวยมากอย่างกว้าง เป็นแรงพลังที่ทำให้ใจอยู่ไหวนะครับ มีพลังของแฟนคลับนะครับผมที่ทำให้น้องๆยืนอยู่จุดนี้ได้อะไรประมาณนี้ เราดูภาพไปพร้อมกับดูเนื้อเพลงไปด้วยนะผม เราจะได้รู้ว่า เอ็ม วี เขาสื่ออะไรยังไง เจ๊ออมน่ารัก อันนี้แก๊ง ซี จี เอ็ม นะผม ตัดไปปุ๊บ เป็นกล้องวงกลมๆ บางทีต้องสู้จนเหนื่อย เหลือเกินก็ไม่เป็นไร ใส่แว่น เป็นรูปหัวใจน่ารัก ปูเป้น่ารัก ไข่มุกน่ารัก นี่โอลิ อืม เล่นกล้องกัน บ๊ายบายกล้องชี้กล้องนะผม น้องวี น้องวี ฉันรู้ว่ามีเธออยู่ผูกพันอยู่ในใจ มามิงชี้มาที่กล้อง นี่ อากิฮาบาระนะผม ไปครับ ฟึบ เดินผ่านกล้องไป ตัดมาที่ตรงนี้ มีแค่เธอจากวันนี้ต้องเจออะไร สุดยอด ถือกล้องเล่นกัน <laughs> น่ารัก มิวสิกนี้มีความจริตของประเทศญี่ปุ่นจริงๆ เป็นแบบไอดอลญี่ปุ่นแท้ๆเลยอะไข่มุกนี่ก็น่ารักจริงๆนะ ผมชอบจริตของมิวสิกมากๆ เวลาน้อง acting เวลาเต้นอะไรเงี้ย ผมชอบมากเลย คือแบบใช่เลยอะไม่มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป เป็นเพลงให้กำลังใจ ตัวเอง แล้วก็สื่อสารมาถึงแฟนคลับด้วยนั่นเองสำหรับเนื้อเพลง ติดหูผมฟังแค่สองรอบติดหูแล้วนะผม ตัวเพลงมีความฟังแล้วแบบละมุนจริงๆ ฟังแล้วยิ้มไปด้วย คิดไปด้วย มีความกลมกล่อม เพราะว่าเพลงนี้เหมือนน้องๆเอามาสื่อสื่อสารถึงเรานะผม ฝากมาถึงเราว่ามีพวกเธอนี่แหละ ที่คอยให้กำลังใจฉัน ฉันอยู่เพราะว่าพวกเธอให้กำลังใจใจฉันนี่แหละ อืม แบบนี้ ถ่ายตู้ติ๊กเกอร์กัน นี่ <laughs> ตาแบบสาวญี่ปุ่นกลมๆน่ารัก น่ารักมากครับ ต้องมีสักวันหนึ่งเราจะถึงเส้นชัย ดีมาก เดินครับ อืมคันนิ้ง คันนิ้งดีนะ น่ารักมาก ยอดเยี่ยมครับ มาครับ เดินมาเล่น เขาเรียกว่าเล่นเกม คีบตุ๊กตานะผม น้องเพมจัดแล้วนะผม เจ็บเป็นครูให้เราเรียนรู้ให้เราได้เป็นตัวเอง คันนิ้งบอกจะได้ไหมนะ คีบได้ด้วยนะผม หมอนหนุนคอ หมอนรองคอมาแล้วจ้าสีแดง สุดยอดครับ ได้ด้วย สุดยอดจริงๆ <laughs> ดีใจกับน้องพิมพ์ด้วยนะครับ น้องพิมพ์ครับ ช็อตนี้ damage แรงมาก ยิ่งได้เห็นเธอในวันนี้ ยิ่งชอบรอยยิ้มของเธอ music นี้สุดยอดจริงๆ acting ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆครับ ผมชอบ เรื่องจริต acting นี่ผมชอบ music มากๆแล้ว ไม่ทำให้ผิดหวัง ขอสักคำให้กับเธอ น้องโมเดินถ่ายรูป เดินชมนกชมไม้ สิ่งเล็กน้อยที่ฉันเรียงร้อยเป็นคำ บอกเธอไว้นะคนดี นี่ไงผมชอบช็อตนี้มากๆ น้องโมเดินมาเจอกระจก ผมจะอ่านปากว่าคนในกระจกพูดอะไรกับน้องโมตัวปัจจุบัน ผมแอบดูอ่านปากก่อน น้องโมเดินมาเจอน้องโมที่เป็นชุดเซมบัสึ ในชุดเซมบัสึจะบอกอะไรน้องโมข้างนอก ขอบคุณทุกวันที่เธอเชื่อใจกันไม่จาง เห็นไหม ดูซิ ขอดูหน่อย เดินมาแล้ว ขอบคุณที่พยายามนะ โอ้เขามีซับขึ้นด้วย อ่า น้องโมที่เป็นเซมมาบอกน้องโมที่เป็นคนธรรมดาบอกให้พยายาม ขอบคุณที่พยายาม จนมีชั้นในวันนี้ อ่า มีความหมายลึกซึ้งชอบมาก ผมชอบไอเดียฉากเมื่อกี้จริงๆ น้องโมธรรมดาเดินมาเจอน้องโมใส่ชุดเซม ไม่มีคำว่ากลัว ต้องสู้ต่อไป ปล่อยให้ใจได้ร้องเพลงไปตามฝัน เพลงนี้ผมชอบท่อนสร้อยมันมากๆเลย ที่โชว์เสียงร้องอะ่ะ น้องโมขึ้นมานี่ใช่เนี่ยคือแบบเพลงน้องโมผมเลยอะ่ะ โอ้ยน้องโมน่ารักมาก เครื่องบินบินไปแล้ว ช็อตนี้เขาตั้งใจรอให้เครื่องบินบินผ่านก่อนหรือเปล่า แล้วรอให้น้องโมวิ่งไปถ่าย จากวันนี้เรื่อยไปก็จะขอมีเธอ น้องโมยิ้มให้กับกล้องเมื่อกี้ สุดยอดนะครับผม นี่ ไป ถ้าแบบไป เอาครับ จับมือครับผม เดินวนๆครับผม จากวันนี้เรื่อยไปก็จะค่ามีเธอ นี่ครับ มา theater รุ่นพี่ครับ เอ เค บี สี่สิบแปด อยากให้เธอคอยดูแลให้อยู่ด้วยกันไม่ไปไหน เดินมาแล้วครับ ค่อยๆเดินมาแล้วครับ น้องๆบอกว่าไม่อยากให้บทไปไหนเนื้อเพลงประมาณนี้บอก จะสื่อประมาณนี้ น้ำหนึ่งนี่แบบสดใสจริงนะโบบาตลอดไม่เสื่อมคลาย จริงๆแล้วผมไม่อยากให้ใครแกลดเลยนะเพื่อนๆนะ โดยเฉพาะน้องโมเองผมอยากให้ต่อสัญญาด้วย ผมอยากให้ทุกคนอยู่ให้แบบให้รอยยิ้มของเรา เป็นแบบนี้กันต่อไปครับผม อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ ไปเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าก็พร้อมสนับสนุนกันตลอดไปอยู่แล้ว อยากให้ฝันเป็นจริง จะไม่ทิ้งกันไป นะครับผม เฮ้ยจีจีน่ารัก มามิงน้องวี หากความฝันเราไม่ไปรบกวนใครแค่เป็นตัวเอง อ่า สุดยอดจริงๆ อื้อหือ อากิฮาบาระ สี่สิบแปด theater เอ เค บี สี่สิบแปด มา theater รุ่นพี่ครับ น้องๆกวาดสายตามองไปรอบๆ theater รุ่นพี่ ที่เข้มแข็งได้ในวันนี้ เพราะมีความรักของเธอนะจ๊ะ ปูเป้น่ารักมาก อืม ตึ๊ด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  จริงจริง เฮ้ยซึบวาดเป็นรูปหัวใจใช่ไหมเนี่ย เออจริงๆด้วย ป้าประจบกันเป็นรูปหัวใจ ชึบชึบแล้วก็ทำเป็นรูปหัวใจด้วย ขอให้ member ซี จี เอ็ม สิบแปด และ บี เอ็น เค มีความสุข แก๊งตุ๊กตา <laughs> โอเค มีความหมายครับ ทุกคนดูแบบ มีความปลื้มใจที่ได้มายืนหน้า theater รุ่นพี่ด้วยนะผม ปลื้มปริ่มกันเมื่อกี้ นี่ครับ เปิดประตูมาแล้วสำหรับประตู theater แล้วก็มีเลข สี่สิบแปด ตรงนี้ สุดยอดครับผม เปิดประตูรอน้องๆแล้ว จบแล้วสำหรับ Believers นะครับผม จบไปแล้วเพื่อนๆจ๋า ขาวโพลน อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเจาะรายละเอียด Slow เอ็ม วี ดูชัดๆสำหรับ Believers ซิงเกิลหลักซิงเกิลที่ สิบสอง จาก General Election น้องโมเป็น center เพลงออกมา ละมุนละม่อมมีความแบบ ฟังไปยิ้มไปท่าเต้นน่ารักสดใส ตัวเพลงเนื้อไทย เมโลดี้เพลงต่างๆทุกอย่างมันโอเคหมดติดหู มีความแบบฟังได้เรื่อยๆตลอดท่าเต้นน่ารัก เอ็ม วี ดีน้องๆทำได้ดีมากๆสดชื่นสดใส ดีต่อใจจริงๆ ไม่มีอะไรจะติมันออกมาดี หลายๆท่อนมีความเป็นน้องโมสูงมากท่อนโชว์เสียงร้อง ท่อนสร้อยต่างๆที่แบบเปิดมารับเสียงร้องก่อนเลย มากับเสียงเปียโนเสียงคีย์บอร์ดอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยขึ้นดนตรีอะไรเงี้ยมันดีมากๆทั้งฝั่งของญี่ปุ่นที่ทำร่วมกับประเทศไทยบ้านเรานะผม รวมกันออกมาเขาเรียกว่าแบบเหมือนอาหารนะรวมกันออกมามันอร่อยมากมันมีความพอดีไม่ต้องเติมน้ำปลาไม่ต้องเติมพริกเติมอะไรเลย มันออกมาคือแบบผมพร้อมกินผมอยากกินเรื่อยๆมันออกมาดีที่สุด ครบแล้วนะครับผม เป็นซิงเกิลที่ดีแล้ว ชอบครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมฝากเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วยนะจ๊ะ เรามีไลฟ์กันเรื่อยๆที่นี่ เรามีคลิปเรื่อยๆกันที่นี่เกี่ยวกับน้องๆ บี เอ็น เค ซี จี เอ็ม โดยเฉพาะใครที่ชอบน้องเหมยโมบายโยเกิร์ตไปย่าอะไรต่างๆก็เจอกันที่นี่ได้นะผมไปก่อนแล้วเด้อ ขอบคุณครับผมเป็นซิงเกิลที่ผมภูมิใจดีใจมากๆสิ่งที่รอคอยเป็น original song เพลงที่สองของ BNK48 ต่อจาก ดี อาร์ ด้วย สำหรับซิงเกิลหลักนะ ดีมากครับ ดีมากๆรักมากๆรักน้องโมตลอดไป ปิดท้ายด้วยน้องโม หันมามองกล้องแบบดราเมจแรงมากแบบนี้โอ้โห สวยมากพริ้มมากแม่ พี่แย่แล้วรู้ป่ะ <laughs>